นอกจากนี้ค่ะท่านเลขาธิการกศน.นะคะได้เป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายสุรศักดิ์อินศรีไกลเลขาธิการกศน.เป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสำนักงานกศน.พุทธศักราช 2564 พร้อมทั้งอัฐบริขารและปัจจัยถวายเป็นพระราชกุศลณวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดสถานศึกษาขึ้นตรงข้าราชการบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ รวมยอดปัจจัยถวายเป็นพระราชกุศลจำนวนทั้งสิ้น 1,804,123 บาท